ฉีดพ่นทางใบเคล็ดไม่ลับสำหรับใบสวยต้นแข็งแรง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปลุยสวนทุเรียนคุณก๋วยที่จังหวัดระยองกันนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศการฉีดพ่นยาเคล็ดไม่ลับฉบับชาวสวนทุเรียนที่ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ ไปดูกันค่ะว่าคุณก๋วยมีวิธีดูแลต้นทุเรียนอย่างไร ทำไมถึงมีใบที่เงาสวยแล้วก็มีต้นที่ดูแข็งแรงแบบนี้ อย่ารอช้าค่ะ เราตามไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกที่เราจะพามาดูกันก็คือการผสมยานะคะสำหรับฉีดพ่นยาค่ะ ตามมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
เราก็ผสมจากแข็งไปเหลวไง
อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีสาหร่ายค่ะ ก็จะผสมตั้งแต่ของแข็งไปของเหลวนะคะ ยาคุมการเกิดไข่แมลงค่ะ ตามมาด้วยยาราค่ะ และในช่วงทำใบนะคะสำคัญมากๆเนี่ยก็คือยาฆ่าแมลงค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ พระเอกของเราในวันนี้ก็คือมิชชั่นทีหนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นพระเอกสำหรับช่วงทำใบนะคะมิชชั่นทีหนึ่งนะคะ จะช่วยบำรุงราก บำรุงต้น บำรุงใบนะคะ ช่วยแตกตาดอก ตายอด แตกยอด แตกใบ พืชแข็งแรงทนทานค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เขามีแมกนีเซียมแคลเซียมนะคะ ไม่ต้องผสมเพิ่มเลยเพราะว่าเขาผสมมาให้แล้วในขวดเดียวนะคะหนึ่งขวดนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ซีซีนะคะ สามารถใช้กับน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตรเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงอย่างคุณก๋วยกันเลยค่ะ
ไม่ได้ไปหน้าบ้านเสียดาย หน้าบ้านอย่างงามเลย ไอ้ต้นที่ว่าใบเหลืองๆอ่ะจำได้ปะที่ว่าทำไมเหลืองทำไมเหลืองอ่ะนี่มันเขียวจะหมดแล้วน่ะ
แล้วทุเรียนเด็กใบมันร่วงได้ใช่ไหม
ได้เหมือนกันหมด
แล้วมันเป็นไรไหมพี่
ถ้ามันร่วงเหลือแต่ก้านก็มันจบละ
แต่แต่ถ้าร่วงเป็นบางใบไม่เป็นไร
ใช่มันร่วงถ้ามันผัดใบ มันต้องแตกใบอ่อนนะ
อ๋อ
มันต้องมีใบอ่อนอย่างเงี้ยแล้วมันใบเก่ามันก็จะทิ้งลง
แต่ถ้ามันทิ้งลงโดยไม่มีใบอ่อน
ไม่ไม่ได้ละอย่างนั้นอ่ะ
ตายใช่ไหมเดี๋ยวตาย
ใช่ถ้ามันเหลืองเหลืองเหลือแต่ ก้านอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะต้นเล็กอ่ะ
เพราะว่าฝน
ไปซื้อมาปลูกใหม่เร็ว
ฝนมันตกไง
อ๋อ
แบบฝนมันตก
แต่บางที่เขาก็ว่ามันอะไรนะค่า พี เอช ดินเหรอ หรืออะไรอ่ะ
เออ
มันต้องดูอยู่ที่เราปรับดินด้วยนะ
เหมือนตรงนั้นมันเป็นที่น้ำขังอะแล้วเขาบอกว่ามีใบ
อ๋อถ้าอยากให้น้ำขัง
ใบร่วงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าน้ำขังไม่ดีอะทุเรียนอะ เวลาเราจะใช้ใช่ไหม ถ้าเราจะฉีด ใต้ท้องกิ่งนะเราต้องเห็นตามันก่อน
อืม
เราต้องเห็นมันปีมันก่อนเราไม่บอกเปิดตาดอกมันไม่มีหรอกยาเปิดตาดอกอ่ะ
เออเออเออ
อ่าถ้าสมมติเราออกมาปุ๊บ เราเห็นมันปีขาวปีขาวปีขาวใช่ป่ะ ทีสองสาลาย อ่าแล้วก็ฮอร์โมนดอกอ่ะที่งอกมันมีเราก็ไม่รู้อะไรนะ
อืมอืม อ่าใช่
บอกให้เขาฉีดใต้ท้องกิ่งไปเลยแล้วอีกวันใส่น้ำ
อ๋อฉีดตรงกิ่งเลยฮะ
รดน้ำมา ใช่มันจะเป็นตาดอกเดี๋ยวตอนที่ ปีกขาวมาดูดิ
อืม
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะเราถึงอธิบายได้ว่าเนี่ยเราจะฉีดเฉพาะช่วงนี้
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยว
เพราะมันตาออกมามันจะมีแขนงหรือดอกแต่เราฉีดเหนียวให้มันกลายเป็นดอกไม่กลายเป็นแขนงไง
เออ อ๋อ
อ่าให้มันเป็นดอกไม่ออกมาเป็นใบ
อ่าฮะ
อ่าประมาณนี้
เดี๋ยวพี่ก็ไอ้นี่มาแล้วกันเดี๋ยวผมจะมา
ได้มาได้เรื่อยๆ
มีเวลาถ้ามีเวลา
ได้เลย
โอ้โห เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะคุณก๋วย เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการฉีดพ่นทางใบกันค่ะ ไปกันเลย
สนใจติดต่อบริษัท TheBest Farmer จำกัดนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 ให้เราดูแลพืชของท่าน สวัสดีครับ